สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ All and Mom
ไทยรีวิว
โอ้ยพี่ออ ทำไมรีวิวพี่ออแรงมากเลยอะ
แต่ว่าอากาฟังเหมือนกว่าหนูนะ
ทั้งคู่เลยกินปากแรงขนาดนี้ออก้าไหนมาดูดิ ไหนมาแห่ใส่ดิหนึ่งสองสามโอ้โห หน้ามืดกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่ากินปากแรงแบบนี้นะคะแม่มีตัวช่วย
ลิซลิน
เก่งเลยแล้วรู้ไหมว่ารสชาติอะไร Natural Green Tea ก็คือชาเขียว จะบอกก่อนว่าเมื่อก่อนอ่ะยังไม่ได้ให้ลูกใช้เพราะว่าอะไรมีความรู้สึกว่าแสบปากผู้ใหญ่อะทนได้แน่นอนพอใช้ประจำอยู่แล้วผู้ใหญ่แต่เด็กอะเคยให้เขาลองใช้แล้วเขาแบบบ้วนแทบไม่ทันตอนนี้นะคะ Listerine Natural Green Tea ของเรานี้นะคะเป็นสูตร Natural นะคะแล้วก็รสชาติอ่อนโยนนะคะแอลกอฮอล์ 0% เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
6 ขวบ
ใคร6 ขวบเท่าออก้าใช้
หนู 7 ขวบหนูใช้ได้เลย
ได้ใคร6 ขวบขึ้นไปแบบออก้าใช้ listerine สูตร Natural Green Tea ได้เลยนะคะออก้าซาก้ารู้ไหมทำไมแม่ต้องให้เราใช้
กินทีนะ
listerine สูตรนี้ เพราะว่าอย่างเด็กๆเนี่ยพอเราบ้วนปากปุ๊บฟันเราเนี่ย
ฟันเราจะ
แข็งแรงถึง
แข็งแรงสอง
เท่า
แต่ว่าถ้าเราใช้เยอะเกินไปมันก็จะ59ตกแบบ100
เหมาะสำหรับเด็กเพราะว่ายังไงเด็กบางทีเขาแปรงฟันไม่ทั่วถึงบางทีเราให้เขาแปรงฟันเองอะข้างในสะอาดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หมดห่วงต่อการแปรง 2-3 รอบตอบโจทย์บ้านศิลาชัยมากเลยค่ะซื้อขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้านเลยนะคะพ่อแม่ลูกไม่ต้องกลัวนะว่าโอ๊ย แล้วประสิทธิภาพ เด็กใช้ได้แล้วประสิทธิภาพมันจะเบาลงไหมสำหรับผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวกันนะคะ listerine เขาทำมาแบบใช้ได้ทั้งครอบครัวแสดงว่า
แบบผู้ใหญ่ก็มี
ใช่ เรามาดูกันนะคะว่าขนาดเขาเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะก็เปิดง่ายนะคะเปิดออกได้เลยนะคะแล้วก็ขวดเบาไม่ได้หนักแล้วก็พกพาไปต่างจังหวัดได้นะนี่ง่ายๆเลย
ดูนี่ไม่หนักเลย
ปริมาณของเขานะคะก็ 250 ml เหมาะเอาไปต่างจังหวัดได้แบบอย่างครอบครัว4 คนอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันนี้อันใหญ่เราใช้
ก็เอาไปขวดเดียวอยู่เลย
อันนี้เรา
อันนี้ก็เอาไปใช้ที่บ้านอันใหญ่ของเรานะคะก็ไม่ได้หนักมาก750 ml นี่ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะ
ใช้อันใหญ่ นี่ดู
ใช้ได้เป็นเดือนเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะห้ามกลืนนะคะ
ถ้าเรา
อย่างที่บอกว่า Listerine Natural Green Tea เนี่ยทำมาสำหรับเด็ก6 ขวบแล้วคุณเด็ก6 ขวบขึ้นไปแสดงว่าเขามีวุฒิภาวะพอรู้หน้าที่พอว่าน้ำยาบ้วนปากเนี่ย
ห้ามกลืน
ห้ามกลืนเดี๋ยวเรามาเช็คสุขภาพฟันของเด็กๆกันดูนะคะมา อ้าปาก
ใครก่อน
แม่ดูให้เลยอ้าปาก อือหือ โอ้ตายตายพี่ออเลย มาแล้วเนี่ยกลิ่นมาแล้วยิงฟัน ยิงฟันเนี่ยเหลืองๆข้าพัดเนี่ยเมื่อกี้กินไข่เจียวใช่ไหมใช่ไหมนี่เดี๋ยวไปบ้วนแล้วกลั้วนะไข่เจียวจะหลุดออกมาเลยไหนดูฟันออก้า ว้าว แปรงฟันหรือยัง
ยัง
พูดตรงๆแปรงฟันหรือยัง แปรงหรือยัง ฮะฮะฮะแปรงฟันหรือยัง
ยัง
นี่ไงเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันเหมาะสำหรับเด็กที่ไม่ชอบแปรงฟันแล้วก็มาบอกแม่ตลอดว่าแปรงแล้วแปรงแล้วเราคุมเขาไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ออก็แปลงแล้ว
เราติดอันนี้ไว้ให้เขาเลยใช้ให้เขาชินแล้วเขาจะได้
จะพูดได้
อย่างเขาไม่ได้แปรงฟันอ่ะเขาได้บ้วนปากอ่ะเขาก็ยังช่วยในช่องปากของเขาได้อยู่แล้วก็
ใช่เพราะว่า listerine
ช่วยทั้งเรื่องฟันแข็งแรงถึง2 เท่าด้วยมาออกาสก้าเราไปกลั้วปากกันเย่อ่ะถือเลย
กลัว
ใครทำเหมือนกันก่อนเร็วๆปุ๊บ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  ไหนลองสิ อย่างนี้สิสดชื่นจีอันนี้ของจริงแน่นอน Listerine Natural Green Tea แม่แม่ขาฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆขาสดชื่นกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะลูกๆออก้าใช่ไหม
ใช่
สดชื่นไหมคะแล้วปากหอมเลยใช่ไหมคะเป็นยังไง
เย็น เย็นมันเย็นเย็นในปาก
ฝาก EP นี้ไปด้วยนะคะพี่ๆขาอย่าลืมกด Subscribe นะคะที่ช่อง ple nakorn Channel นะคะแล้วก็ติดตาม
แล้วก็ Oh my dad all and mom แล้วก็ life life
<laughs> เป็นงานมาก
all life life ไม่
กด Subscribe ด้วยนะคะเวลาเรามีแจกรางวัลพี่ๆทางบ้านจะได้รางวัลจากเราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ